มายแอนนัท
กุ๊ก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 
เสียงอะไรหน้าบ้านเนี่ย เฮ้ย ไก่เต็มเลยนั่น เฮ้ยสีชมพูชมพู เฮ้ยบันนี่ เฮ้ยถือป๊อปคอร์นให้ไก่อีก ทำไมไม่เลี้ยงที่บ้านตัวเองเนี่ย
กิน
บันนี่
ว่าไง
เฮ้ยทำไมเธอเอาไก่มาเลี้ยงบ้านฉันเต็มเลยอะ
กินป๊อปคอร์นกินป๊อปคอร์นจะได้โตไวๆอะไรนะชายเกิล
ทำไมเอาไก่มาเลี้ยงหน้าบ้านฉันเต็มเลย
โอ้โห ก็นี่ไงเราจะได้กินไก่กันไงพอมันโตเราก็จะได้กินไก่
โอ้ย
กินป๊อปคอร์นกิน
อันนี้แย่งป๊อปคอร์นไก่กินปะเนี่ย
ฉันโรยให้มันกิน
อ๋อ เอามาเลี้ยงหน้าบ้านฉันเต็มไปหมด
มีกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6มี6ตัวชายเกิลช่วยดูแลมันด้วยนะ
โอ้ยมี7ตัวต่างหากบันนี่เธอนับยังไงได้6เนี่ย
อ๋อขอโทษ
เอาแล้วฉันต้องเป็นคนดูแลอีกเหรอบันนี่
ไม่มันก็แค่นอนไงเดี๋ยวกลางคืนมันก็ขึ้นไปนอนบนต้นไม้ชายเกิล
อ๋องั้นฉันไม่ต้องทำอะไรนะ
ไม่ต้องทำอะไรหรอก
ฉันให้พื้นที่เธอเลี้ยงไก่ก็พอแล้ว
โอเคงั้นคืนนี้ฝากด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาดูใหม่วันนี้ฉันไม่นอนบ้านเธอหรอกฉันจะไปนอนใต้สะพานเหมือนเดิม
ได้เลยได้เลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะเข้าไปนอนในบ้านแล้วปล่อยไก่เธอไว้ตรงนี้แหละ
โอเคมันกินอิ่มทุกตัวแล้วแหละเธอไม่ต้องให้อาหารมันนะ
ก็เธอให้มันแล้วฉันก็ไม่ให้มันหรอก
โอ้ยเธอนี่ใจร้ายจริงๆเลยจะให้ไก่มันตัวอ้วนสักหน่อยชายเกิลพอไก่มันตัวอ้วนเราก็จะได้กินไก่ตัวใหญ่ๆไง
เธอนี่ไม่ได้เอ็นดูมันใช่ไหมฮะ
นี่แน่โอ้ป๊อปคอร์นกระเด็น
ฉันก็คิดว่าเธอเอ็นดูไก่ที่แท้เธอจะจับมันกินนี่เอง
เอามันธรรมดาอยู่แล้วเลี้ยงไว้กินอ่ะชายเกิลงั้นคืนนี้ฝากด้วยนะเดี๋ยวฉันไปนอนใต้สะพานก่อน
อ่ะได้ได้ได้
อย่าลืมนะฝากดูไก่ด้วยนะ
โอ้ยมาทิ้งไว้อีกบันนี่นี่เอ้ยแล้วชายก็จะทำยังไงกับไก่พวกนี้ดีเนี่ยไว้สลายตัวเลยงั้นก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้ละกันเดี๋ยวรอบันนี่มาพรุ่งนี้เช้าชายก็เข้าบ้านไปนอนดีกว่า
เช้าวันใหม่แล้วสดใสจังเลยดีนะเนี่ยวันนี้ไม่ได้ยินเสียงบันนี่มากวนแต่เช้า
เฮ้ย เสียงบันนี่นี่โอ้ยตะโกนเลยแต่เช้าเลย
ไก่หาย
เอ้าบนต้นไม้เปล่าบันนี่ เฮ้ยนั่นไง
บนต้นไม้มีตัวเดียว
เมื่อวานไก่เธอมีกี่ตัวนะ
มี7อุ้ยบนหลังคาตัวหนึ่ง
เอ้ย
ตรงนี้ด้วยมันมาแอบอยู่ เหลือแค่3ตัวเองชายเกิล
เฮ้ยบันนี่หรือว่าพอเธอไม่ได้ทำรั้วให้มันน่ะ มันเลยหายไปหมดเนี่ย
มีคนมาขโมยไก่ฉันเปล่า
ฉันไม่รู้ฉันไม่เห็นฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
ชายเกิลเธอแอบเอาไก่ฉันไปปิ้งกินใช่ไหม
ไม่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
รอ
ก็ตั้งแต่เธอบอกว่าให้ฉันปล่อยไก่ไว้หน้าบ้านฉันก็ปล่อยแล้วฉันก็เข้าไปนอนเลยอ่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงทุกคนเป็นพยานได้
แล้วทำไมมันถึงแอบอยู่ข้างบนกัน2ตัวเลยแล้วอีก 3-4 ตัวหายไปไหนอ่ะขึ้นไปขึ้นไปไปอยู่กับเพื่อนก่อนไม่ได้ตอนนี้ก็อยู่พื้นไปแล้วกันเพื่อนจะไปไหนอ่ะ
เฮ้ย บันนี่เธอน่ะคิดมากไปหรือเปล่าสงสัยเธอไม่ได้ล้อมรั้วมันก็เลยหายหมด
โอ้ ใช่เหรอ
ฉันว่าเธอล้อมรั้วให้มันหน่อยไหม
ล้อมรั้วก็ได้งั้นเดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์แป๊บหนึ่งอายออกไม่ได้
เอ้าเธอขังตัวเองไว้กับไก่เหรอวันนี้จะนอนกับไก่เหรอบันนี่
ก็เมื่อกี้สร้างเสร็จใช่ไหมฉันก็ลืมดูว่าฉันออกไม่ได้เอ๊ะตรงนี้ก็ออกไม่ได้ฉันก็ช่วยด้วยอยู่กับไก่เฉยเลย
<laughs> โอ้ยเธอรักมันมากเธอก็นอนกับมันเลยละกันอ้าว
อ้าวตรงนี้ออกได้เฉย งงเลยเอ๊ะตอนนี้มีไก่กี่ตัวนะ1
<laughs>
2 3ฉันล้อมรั้วไว้แล้วมันจะหลุดไหมนะชายเกิล
มันคงไม่หายแล้วแหละมั้งบันนี่
มันไม่หายแล้วเนาะนี่แน่
สร้างรั้วเพิ่มหรอ
ใช่ล้อมรั้วไว้โอเคคราวนี้ก็ไม่มีใครเข้าออกได้แล้ว
เฮ้ยฉันว่าก็ดูปลอดภัยดีนะบันนี่
ใช่ปลอดภัยแล้วคราวนี้แหละสบายมากโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราแยกกันแค่นี้นะชายเกิลฉันฝากดูไก่ด้วยนะเดี๋ยวฉันไปหาอะไรกินดีกว่าแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
จ้าฉันไปกินด้วยไม่ได้หรอ
ไม่ได้เดี๋ยวจะไปกินด้วยมาไปกินด้วยกัน
ฉันไปกินด้วยดีกว่า
ไปกินไก่กันดีกว่ากว่าไก่นี้จะโตไม่ได้กินหรอก
<laughs> โอ้ยบันนี่เธอนี่เป็นไก่ lover จริงๆเลยนะ
อร่อยอ่ะอร่อยกว่า KFD อีก
มีแบรนด์นี้ด้วยหรอ
ใช่แบรนด์ในเกมนี้แหละโอ้ยชายเกิล
เธอสั่งมาให้ฉันตัวหนึ่งใช่ปะเนี่ย
ใช่ขึ้นมาเลยเธอว่าไก่ของเราเมื่อไหร่จะโตแล้วกินได้เหมือนพวกนี้เนี่ย
โอ้ยฉันว่าคงอีกนานน่ะเราต้องเลี้ยงไปอีกสักหลายๆวันหน่อยเนี่ย
โอ้ย แล้วเหลือ 3ตัวแล้วเนี่ยดูดินี่กินกันคนละตัวนี่ก็2ตัวแล้วหายไปตัวหนึ่งอีกก็เหลือแค่ตัวเดียวใช่ไหมก็เหลือตัวเดียวแล้วมาแบ่งครึ่งกันนี่ก็โอ้โหเสียใจอ่ะเราต้องไปซื้อไก่เพิ่มปะเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเธอก็ค่อยไปซื้อใหม่สิเพราะมันหมดน่ะ
ได้งั้นเรามากินอาหารกันให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าชายเกิล
ได้เลย
มัม
อ้าว เดี๋ยวบันนี่ฉันยังกินไม่ทันอิ่มเลยเธอแย่งกินอีกแล้วนะ
เฮ้ยไก่มันหายชายเกิลฉันไม่ได้แย่งไม่เชื่อดูพลังชีวิตฉันสิ
ไก่หายเหรอ โอ้ยพลังชีวิตเธอก็เพิ่มมาแสดงว่าเธอกินไก่ฉันไป2ตัวเลย
เฮ้ยวายไปดีกว่าว้ายชายเกิลไล่ฉันแล้วว้า
เฮ้ ยบันนี่นะ นี่เสร็จฉันแน่
ย
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะบันนี่
ชายเกิ ลว้ายวิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่า
นี่
โอ้ยเฮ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 ้ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ หุยบันนี่เธออย่ามาเปลี่ยนเรื่องนะเธอกินไก่ฉันน่ะ
เฮ้ย ชายเกิลเธอไปดูบ้านเธอดิบ้านเธอเปิดประตูอยู่
เฮ้ยใครมาขโมยของบ้านฉันปะเนี่ย
เฮ้ยแล้วไก่ฉันหายไปตัวหนึ่ง
เฮ้ยตอนแรกมี3ตอนนี้เหลือ2แล้วเหรอ
เฮ้ยชายเกิล
เฮ้ยหรือมีขโมย
ไม่ได้การละ นั่นนะดิเราต้องแอบส่องดูแล้วเผื่อมีขโมยมานะ
ใช่ใช่เพราะมันเปิดประตูบ้านฉันด้วย
ใช่แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราต้องดับไฟก่อน นี่
แล้วเราอยู่ตรงไหนอะ
แล้วคราวนี้ เราก็แอบในบ้านไงขโมยก็จะไม่เห็นเนี่ยเราก็เปิดไฟดิชายเกิล
เฮ้ย
แล้วเราก็แอบส่องมันตรงหน้าต่างอ่ะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เป็นไงแผนการฉันงั้นเราเริ่มปฏิบัติการแผนการล่าหัวขโมยกันเลยดีกว่าเฮ้ยชายเกิลนี่ก็ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วไม่เห็นมีหัวขโมยเลยเราก็อุตส่าห์อยู่เงียบๆนั่นเนี่ย
สุดยอดไปเลย นั่นดิบันนี่ เฮ้ยเธอว่าหัวขโมยจะออกมาอีกไหมอะ
ฉันว่ามันต้องมาแหละแต่เราต้องมีความอดทนต้องรอสูงหน่อยนะ
นี่หรือว่ามันจะต้องรอตอนเงียบๆไม่มีคนอยู่แถวนี้เราต้องเงียบที่สุดนะบันนี่
ก็เธอพูดอ่ะ
โอ๊ยฉันจะไม่พูดฉันจะแอบดูอย่างเงียบ
แอบดูแอบดูแอบดูเห็นอะไรเปล่า
ๆฉันก็ยังไม่เห็นอะไรนะเฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงหัวขโมยเฮ้ย
บันนี่เฮ้ย ขโมยขโมย
เฮ้ยมันปีนมาแล้ว
ขโมย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปกินไก่บนต้นไม้ฉันด้วยชายเกิล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันปีนเข้าไปได้อะ
เฮ้ย นั่นนะดิชายเกิลว้าย
เฮ้ยไก่บันนี่ไก่เธอหมดแล้วเฮ
กินไก่หมดเลยเฮ้ยแล้วมันปี้นไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยมันเดินมันเดินมันเดินเฮ้ยมันหนีชายเกิล
ย มันหนีไปแล้วบันนี่ตามไปดูเร็ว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 
เฮ้ยตาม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 เฮ้ย หายชายเกิลหายเฉยเลย
เฮ้ยหัวขโมยนี่มันคือตัวอะไรเนี่ย
นั่นนะสิเห็นแวบๆอย่างกับ Banana Eater เลย
ใช่
เฮ้ยไม่ได้การละไก่ฉันหายแบบนี้แล้วฉันจะเอาที่ไหนมากินนะฉันต้องไปซื้อไก่มาเพิ่มแล้วต้องมีมาตรการป้องกันนะชายเกิล
ใช่เธอต้องป้องกันให้ดีกว่านี้นะบันนี่
โอเค
งั้นไปซื้อไก่เลยดีกว่าบันนี่
เอ๊ะซื้อไก่เดี๋ยวก็โดนกินอีกหรอกเราต้องหามาตรการป้องกันก่อน
เอาโอเคโอเค
ทะเด
โหยไก่เต็มเลยบันนี่
เป็นยังไงล่ะรอบนี้เนี่ย
สุดยอดเฮ้ยแล้วนี่บันนี่เธอซื้อไก่ทองคำมาด้วยเหรอ
คนมันรวยๆอ่ะนะแต่ไม่มีบ้านอยู่
เฮ้ยซื้อไก่หมด
<laughs>
โอ้ยเฮ้ยบันนี่ข้างบนนั่นอะไรเนี่ย
โอ้บิ๊กบอสไก่ทองคำ
โหมันมีค่ามากเลยนะเนี่ยทำไมเธอซื้อไก่ทองคำมาเต็มเลยอะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงก็เธอบอกว่าให้ฉันหาวิธีแก้เผ็ดใช่ไหมไก่พวกนี้สามารถแก้เผ็ดตัวกินไก่ได้เลยนะเนี่ยไก่พวกนี้คือไก่ที่มันโกรธง่ายกันหมดเลยชายเกิลเธออย่าเข้าไปใกล้มันนะไม่งั้นมันจิกตายนะ
โอ้ยจริงเหรอ
โอ้ยเธอคอยดูแล้วกันว่าไก่ทองคำของฉันเนี่ยทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราไปเฝ้าในบ้านดีกว่า <laughs> เราจะแก้เผ็ดตัวกินไก่กัน
โอเค
ชายเกิลเราเปิดประตูแอบอย่างนี้มันมองไม่เห็นเราหรอกเราอยู่ข้างในที่มืด
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
มันมาหรือยังนอมันมาหรือยังอุ้ยไก่
อุ้ยบันนี่ไก่หนี
ฉันตื่นตัวเต็ม
อุ้ยไก่บินออกไปหมดแล้วบันนี่
โอ้ยไก่บินหนีเฮ้ยมีสีเหลืองๆชายเกิลออกไปดูเร็วไปดู
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยมันกินไก่เราหมดเลย
ว้ายเฮ้ย
วายโอ้ยมันจ้องจะกินไก่เราอย่างเดียวเลยชายเกิลดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันปีน
วาย
ต้นไม้เฮ้ย
อุ้ยไก่ระเบิดฉันเป็นไงล่ะชายเกิลดูดิว้าย
โอ้ ยสุดยอดเลย
ไงล่ะไงล่ะโดนแก้เผ็ดติดกับดักปีนต้นไม้ก็ไม่ได้โดนไก่ระเบิด
<laughs> โอ้ยแผนเธอนี่สุดยอดบันนี่
เป็นไงล่ะไงล่ะไงล่ะติดกับดักฉันแล้วอะฮ่า
โห โอ้โหระเบิดใหญ่เลยอะ
ฮ่า ไงล่ะไงล่ะเจ้า Banana Eater ไม่รอดหรอกวาย
<laughs>
สงสัยแกคงไม่อยากกลับมาอีกแล้วฉันรู้ว้า
เฮ้ยฉันก็ว่างั้นแหละบันน
ฉันว่ามันจะไม่กล้ากลับมาอีกแล้วแน่เลยชายเกิลเชื่อฉันเปล่า
ี่ เจอไก่ระเบิดทองคำของเธอไปมันคงไม่กลับมาอีกแน่นอน ฮ่าบันนี่ดูดิมันจะกระโดดหนีไปแล้วเฮ้
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามันหนีแน่นอน
ยบันนี่ โหยมันกลัวไก่ระเบิดของเธอบันนี่
สุดยอดใช่ไหมล่ะชายเกิลคราวนี้แหละความสงบสุขก็กลับมาที่บ้านเราอีกครั้ง
ดีมากเลย
โอ้ยสบายใจแล้วงั้นเราก็เลี้ยงไก่ต่อได้งั้นไก่ทองคำตัวนี้ก็ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อไก่มาเพิ่มเราไปเล่นน้ำกันดีกว่าชายเกิลไป
ไปกันเถอะ
โอ้ยสบายใจจังเลยนะชายเกิล
ใช่บันนี่
โอ้ย
แผนการเธอนี่เจ๋งมากเลยอ่ะ
เป็นไงล่ะวิธีแก้เผ็ด Banana Eater อุตส่าห์มากินไก่ของฉัน
เจอไก่ทองคำไข่ระเบิดเข้าไป
ไงล่ะนั่นนะสิชายเกิลดูท่ากระโดดน้ำฉันนะ
หายเรียบเลย ไหนไหนไหน
1 2 3ว้าวไงล่ะโอ้ยเดี๋ยวดูอีกท่าดูอีกท่า
ว้าวโอ้โห เกือบข้ามขอบสระแล้วนะเนี่ย
ดูอีกท่า 1 2 3ว้าวไงล่ะ
โหยเธอนี่สบายใจเลยนะจัดการ Banana Eater ได้เนี่ย
สบายใจ ถูกต้องชายเกิลมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วว้าว
แล้วที่นี้เราก็มีมาตรการป้องกันเจ๋งๆด้วยไก่ทองคำนั่นแล้ว
เฮ้ยมันปีนตึกมาชายเกิล
เฮ้ยจริงด้วยบันนี่
เฮ้ยข้างบนมันพาเพื่อนมาด้วยชายเกิลวาย
ว้าย
สงสัยมันแค้นที่เราแก้เผ็ดมันแน่เลย
โอ้ย
ช่วยด้วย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 เปิดประตูเปิดประตู
บันนี่เธอหนีไป
ว้าย